สิ่งหนึ่งที่เป็นบาปนะรองลงมาจากการทำชีริก นะการทำชีริกต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็คือบาปที่เนรคุณกับคุณพ่อคุณแม่ เรื่องของทำดีกับพ่อแม่เนี่ย นะก็เป็นอันดับสองรองลงมาจากการละหมาดนะพี่น้องนะการละหมาดเสร็จแล้วก็เรื่องของบิรุนวาลิดัยอีกหะดีษบทหนึ่งเรื่องบาปล่ะ บาปที่รองลงมาจากชีริกก็คือการเนรคุณพ่อแม่เนี่ยมันทางตรงกันข้ามกันเลยนะ ดังนั้นผมอยากจะบอกแบบนี้นะครับว่า คนที่เป็นลูกทั้งหลายนะ น้ำตาของคุณพ่อคุณแม่เนี่ยเป็นสิ่งที่ เป็นสิ่งที่น่ากลัวมาก น้ำตาของคุณพ่อคุณแม่เกิดขึ้นได้สองแบบพี่น้อง พี่น้องเลือกเอานะว่าอยากจะเห็นน้ำตาคุณพ่อคุณแม่แบบไหน แบบที่หนึ่งก็คือเห็นแล้วก็มองลูกด้วยความปลื้มปิติ ผมเนี่ยขนาดพี่น้องเห็นลูกศิษย์ของผมเนี่ยขึ้นคุตบะห์เนี่ยผมยังรู้สึกดีใจเลย และนับประสาอะไรกับพ่อแม่ที่คลอดออกมาอุ้มท้องและเห็นลูกตัวเองขึ้นคุตบะห์อยู่เห็นลูกตัวเองบรรยายศาสนาอยู่เห็นลูกตัวเองกำลังนำละหมาดเป็นอิหมัมอยู่พี่น้อง มันจะมีความสุขขนาดไหนผมเนี่ยยังไม่มีความรู้สึกแบบนี้ทำไมอ่ะเพราะลูกผมเพิ่งห้าขวบ แต่พ่อแม่ผมเนี่ยมีความรู้สึกนี้แล้ว ทำไมอ่ะก็ผมเนี่ยออกทำงานพี่น้องบรรยายศาสนาคุณพ่อคุณแม่ก็ดูอยู่ฟังอยู่วันนี้คุณพ่อคุณแม่ของ อาจารย์มัสอุดก็มีความรู้สึกนี้อยู่ นี่คือน้ำตาแห่งความปลื้มปิติยินดีตั้งแต่วินาทีแรกที่เห็นลูกของเราคลอดออกมาจริงไหม นั่นคือรักที่บริสุทธิ์มากพี่น้อง ผมนี่น้ำตาแตกเลยตอนที่เห็นลูกผมคลอดออกมา อยากเห็นหน้าลูกตัวเอง รักเลยพี่น้องเขาเรียกว่ารักแรกพบ รักแบบไม่มีเงื่อนไข รักที่บริสุทธิ์ หลังจากนั้นพอลูกเรียนจบ เราก็จะมีความสุขมีความปลื้มปิติ แล้วก็อย่างต่อมาก็คือลูกได้นิกะห์แต่งงานมีครอบครัวได้คู่ครองที่ดี บางคนเนี่ยประสบอุบัติเหตุ เรียนหนังสือกำลังดีๆเลย สุดท้ายเป็นไงถูกจับ ยาเสพติด นะตอนเข้ามาเรียนเนี่ยหลอนนั่งกันเต็มห้อง เรียนไปได้ถึงปีหายไปทีละคนทีละคนโดนคดี หรือบางคนก็เรื่องชู้สาวจนกระทั่ง มีลงมีลูกท้องก่อนเขาเรียกนะถอนก่อนวัย ไม่ได้นิก้ากันนะนะ ก็มีเหมือนกัน คนที่เป็นพ่อเป็นแม่ต้องคอยพยายามบอกพยายามสอนลูก ผมเองพี่น้องผู้มีหมานทั้งหลายอันนี้เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นกับตัวของผมเนี่ย บางครั้งเวลาที่เรารัก ไม่ถูกเวลาวางหัวใจไม่ถูกที่ก็เกิดปัญหา คนไทยอะนะพี่น้องครับบางครั้งอันนี้ไม่รู้นะว่าเป็นเฉพาะประเทศหรือเกี่ยวกับเรื่องของความความเป็นอยู่หรือเปล่า ปรากฏว่าพอผมเรียนหนังสือไปได้สักพักหนึ่งพี่น้องผู้มีหมานทั้งหลายก็มีความรักพี่น้องนะ มีความรักก็อยากจะแต่งงานอ่าเพราะอยากจะแต่งงานเนี่ยคุณพ่อคุณแม่ก็บอกว่าอยากจะให้ลูกเรียนหนังสือก่อนแต่ว่าด้วยความรักของคุณพ่อคุณแม่ก็เป็นไง ก็ยอมแต่สัญญากับแม่ได้ไหมสัญญากับคุณพ่อได้ไหมว่าเรียนแต่งงานแล้วจะต้องอะไรจะต้องเรียนให้จบ ตั้งใจเรียน พี่น้อง คนเราเนี่ยเวลาอยากได้อะไรมันทิมก็รับปากไปก่อนเลย ใช่ไหม เออแต่ไม่รู้หรอกว่าจะทำได้ไม่ได้แต่ก็รับไปก่อน ปรากฏว่าพอแต่งงานไปแล้วอันนี้มันเกิดปัญหาอันนี้ไม่ได้โทษใครเลยนะตัวผมด้วยนะ พอเวลาที่อกหักรักคุดผิดหวังในการในการในความรักแล้วเนี่ย สมาธิในการทุ่มเทในการเรียนศาสนาในการเรียนโดยเฉพาะอยู่ต่างแดนเนี่ยมันหายไป มันหมดไปพี่น้อง มันทำให้หมดอะไรตายอยากจึงไม่แปลกนะ ทำไมที่วัยรุ่นที่อกหัก เขาถึงคิดสั้นน่ะไปโดดสะพานมั่งอะไรบ้างเพราะมันไม่นึกอะไรแล้วแต่ฉันไม่ได้คิดสั้นอะไรนะ แต่คิดว่าไม่อยากจะเรียนหนังสือแล้วเบื่อแล้ว หลังจากมีปัญหาเรื่องคู่ชีวิต ผมก็เลย บอกกับแม่นะบอกว่ามะผมจะไม่เรียนหนังสือแล้ว ผมจะเลิกเรียน มาถามจะมาทำอะไรมาขายควายหรือเปล่าลูกเอ้ย มันคิดอะไรไม่ออกพี่น้องแต่ไม่อยากเรียนแล้ว ใจมันไม่เอาแล้ว แล้วก็ตอนนั้นก็เหลือประมาณสักสามเทอมสี่เทอมอ่าประมาณประมาณปีครึ่ง จบ นะหน่วยกิต พี่น้องแม่ก็บอกกลับมานะกลับมา กลับมาพักก่อนมาพักใจก่อนมาเติมเขาเรียกอะไรนะมาเติมกำลังก่อนแล้วค่อยคิดใหม่ หลังจากกลับมาเมืองไทยแล้วก็ยังเหมือนเดิมพี่น้อง นะนอนเสียใจร้องไห้อยู่หมดอะไรตายอยากอยู่ แล้วก็เตรียมเอกสารพี่น้องเพื่อจะไปลาออกเพราะว่าของผมเนี่ยมันลาไม่ได้มันเป็นทุนรัฐบาลเรื่องใหญ่ ต้องมีเหตุผลรองรับไม่ใช่อยู่ดีจะเลิกเรียนเพราะเขาส่งมาเรียนเนี่ยใช่ไหมเขาส่งให้ทุนมา แม่ผมก็ไม่พูดอะไรก็คิดว่าผมเนี่ยขึ้นไปใหม่ ขึ้นไปใหม่จะไปทำอะไรจะไปลาออกแล้ว จะมาสูดจะไปลาออกแล้ว วันที่แม่เตรียมเสื้อสูทให้อะไรให้เดินทางกลับไปขึ้นไปเนี่ยเพื่อจะไปทำเรื่องลาออกเนี่ย แม่ก็เอาจดหมายฉบับหนึ่งพี่น้องเป็นจดหมายที่ใส่ซอง แล้วก็ใครมันมีรอยยับยับไม่ใช่จดหมายใหม่ๆนะเป็นใส่ซองที่แบบเก่าๆแล้วก็ใส่เอาไว้ในกระเป๋าเสื้อสูทของผม นะเอาไว้ในเสื้อสูทของผม นะแล้วก็บอกอย่าเพิ่งเปิดอ่าน อย่าเพิ่งเปิดอ่าน นะ ให้ไปถึงเมืองนอกแล้วไปบินไปถึงแล้วค่อยอ่านลูก ค่อยอ่าน แล้วตอนแม่ก็บอกว่าถ้า ถ้า ถ้ามาอีกทีนึงมาลาออกเนี่ยก็ให้กลับมาดูน้ำตาของคุณแม่ มาดูแม่ร้องไห้ถ้าจะลาออกก็กลับมาเพื่อมาดูแม่ร้องไห้ แต่ตอนนั้นน่ะไอ้จังหวะฉันก็เป็นไงไม่คิดอะไรไง ใจมันไม่มาพี่น้องพอกดว่าพอบินขึ้นไปแล้ว บินขึ้นไปแล้วพี่น้องครับ แล้วก็ ถึงที่พัก นอนพักจดหมายก็ยังไม่ได้อ่าน เช้ามาก็ทำเรื่องที่จะไป ไปลาออก นะไปลาออกแล้วไม่เรียนหนังสือแล้ว นึกขึ้นได้พี่น้อง มาฝากจดหมายมานี่ก็เลยเปิดอ่านดู ในจดหมายพี่น้องผู้มีหมาทั้งหลายเขียนมาหลายหน้า ไล่ตั้งแต่ ความรักที่มีต่อลูกตั้งแต่ลูกเกิด วันแรกที่เห็นหน้าลูก ไล่ตั้งแต่ตอนที่ฉันสำลักกล้วย แล้วก็ติดคอแม่วิ่งอุ้มไปโดยที่ ไม่รู้ว่าลูกจะเป็นยังไงแล้วก็พาไปส่งโรงพยาบาลขอ เฝ้าเขาไม่ให้เฝ้าเพราะอะไรเป็นเด็กเล็กโรงพยาบาลเด็ก ก็เลยขอผ้าอ้อมที่เปื้อนอึ กลับมาบ้านเพื่อจะเอามาดม คิดถึงลูก ฉันอ่านไปถึงแค่นี้แหละ เก็บเอกสารที่จะลาออกยัดใส่ แล้วก็เดินไปหาที่ ทะเบียนแล้วก็ลงทะเบียนตั้งใจเรียนพี่น้องครับ และหลังจากนั้นฉันก็ไม่ได้อ่านจดหมายนี้เลยอ่านได้แค่วรรคเดียวพี่น้องเพราะมีหลายอันคงจะเขียนไว้ทั้งหมดนะครับว่าตั้งแต่เลี้ยงเราลำบากขนาดไหนเหนื่อยขนาดไหน ทั้งทุกข์ทั้งสุขแต่วันนี้เราจะให้แม่ของเรา ช้ำเป็นครั้งที่สองร้องไห้เป็นครั้งที่สองเหรอ และฉันก็เป็นไงพี่น้องและฉันก็ตั้งใจเรียนพี่น้องแล้วก็พยายามนะบอกกับมะ ไอ้ที่ผ่านมาแล้วขอขออภัยด้วยขอโทษด้วย ที่ไม่ได้นึกถึงความรู้สึกของคุณพ่อคุณแม่เลยเวลาที่อะไรเวลาที่เราเป็นวัยรุ่น อะไรที่ทำตัวไม่ดีพี่น้องก็ขอให้แม่อภัยให้ ซึ่ง ผมไม่รู้นะครับ ว่าคนที่เรารู้จักกับเราเนี่ย จะให้อภัยเรากี่ครั้งกับความผิดของเรา แต่สำหรับคนที่เป็นแม่พร้อมที่จะให้อภัยลูกเสมอ